สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะควีนโอมาเที่ยวที่บ้านเพื่อนนะคะ คือด้วยความที่บ้านเราอยู่ใกล้กันมาก แล้วพิเศษตรงที่ว่าบ้านเพื่อนควีนโอค่ะเขามีกิจกรรมอะไรบางอย่าง แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรจะน่าตื่นเต้น หรือว่ามีผลไม้อะไรบางอย่าง รอเราอยู่นั้น ตามมาดูเลยค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะ ทาดา คุณแม่คนสวยทำอะไรอยู่คะ กวนเงาะนะคะ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน คุณแม่ของเพื่อนควีนโอนะคะกำลังกวนเงาะอยู่ แล้วอยู่ในกระทะกำลังสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ควีนโอจะบอกนิดนึงค่ะว่าเงาะเนี่ยค่ะจริงๆ แถวอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะคะ มีเงาะโรงเรียนเยอะมากๆเลย แล้วปีนี้ผลผลิตก็ดีทุกบ้านเลย แต่ว่าอาจจะติดเรื่องของสถานการณ์โควิด แล้วก็ติดเรื่องของการขนส่งนะคะทำให้เงาะที่จะขายออกไปจากสวนเนี่ยอาจจะขายได้ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเพิ่มมูลค่าค่ะ เพิ่มมูลค่าของที่เรามีอยู่เนี่ยให้เขาสามารถที่จะขายได้ราคาดีมากขึ้น จากเงาะที่ขายเป็นลูกเด็ดจากต้น สดๆจากต้นเหมือนที่ควีนโอเด็ดเนี่ยค่ะ เราก็จะมาทำการแปรรูปทำเงาะกวนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทานเงาะกวน เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าเงาะกวนจะมีวิธีการทำยังไงทำเสร็จแล้วจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน มาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราเด็ดเงาะสดๆจากต้นมาแล้วอะค่ะ นี่ค่ะ ลงมาดูเลยค่ะ ก็คือว่าจะเห็นว่าเงาะที่เราเก็บมามันก็จะอยู่ในตะกร้าเยอะแยะเลยนะคะ อาจจะเป็นเงาะที่สุกงอมเยอะๆก็ดีค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงาะสวยนะคะ เงาะสุกงอมเนี่ยแหละดีมากๆ เพราะว่าเขาจะหวานมากแล้วน้ำของเขาจะฉ่ำเยอะมากนะคะ หลังจากที่เราได้เงาะมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการปอกเงาะค่ะ นี่ค่ะ ปอกแบบนี้เลย คุณแม่ของเพื่อนควีนโอก็ได้ปอกเงาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มหม้อเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเงาะเนี้ยค่ะ ไปล้างน้ำตรงนี้ ล้างน้ำทำความสะอาด อาจจะมีผมเงาะหรือว่ามีเศษ ฝุ่นบ้างนิดหน่อยติดมา เราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ เราก็จะเอาเงาะที่เราต้มแล้วเนี่ยค่ะมาหั่นหั่นแล้วก็มาแกะ แล้วเราก็เอามาใส่กระทะกวนแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนเห็นว่าเงาะแม้กวนมากี่นาทีแล้วคะ 2 ชั่วโมง โอ้โห นี่ค่ะ เงาะขาวๆเมื่อกี้นะคะ กลายเป็นเงาะที่คล้ายๆทุเรียนกวนเลยนะทุกคน อันนี้แม่ทำมากี่ปีแล้วอะคะเงาะโรงเรียนที่ว่าเอามากวนนี่
ทำมา2 ปี
2 ปี
จ้ะ
ทำไมแม่ปีนี้แม่ถึงทำอะคะ
เพราะว่าเขาเหลือเยอะเลย
เงาะเหลือเยอะนะ
ใช่ เพราะว่าขายไม่ออก
แล้วสูตรนี้แม่ได้มาแต่ไหนอะ
ใช่ ก็คิดว่าจะทำเอง <laughs> ทำหรอก จะทำเองไง
อ๋อ
เออได้
ค่ะ แล้วแม้ว่าเงาะนี่คือมันต้องกวนมันต้องมีอะไรไหมมีส่วนผสมอะไรไหมคะ
มีผสมมี
ไม่ผสมเลย
ใช้แต่ห่อล้วนๆจ้า
โอ้โห นี่ค่ะทุกคนควีนโอจะบอกว่าเงาะนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเงาะที่หวานมาก เวลาเราเอามากวนอ่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าความหวานของเงาะเนี่ยค่ะเขาจะอยู่ในเนื้อเงาะอยู่แล้ว เราแค่กวนเฉยๆค่ะ มันก็จะเป็นการถนอมอาหารด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว มันจะไม่เหมือนทุเรียนกวนนะคะ ที่เราจะต้องใส่น้ำตาลลงไปบ้าง อันนี้ก็คือใช้เงาะล้วน ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สีนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้โห แล้วเดี๋ยว คุณแม่กวนมา2 ชั่วโมงแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงจะอร่อยไหมเดี๋ยวพี่โดดพาทุกคนไปชิมค่ะ
A few moments later.
เนี่ย ปกติควีนโอจะบอกว่าที่บ้านควีนโอก็กวนแต่ทุเรียนนะเงาะไม่ค่อยได้กวนเพราะว่าขายหมด ก็เลยจะขอคุณแม่มาลองกวนดู ใครอยากชิมฝีมือควีนโอบ้างคะทุกคนใครอยากชิมบ้าง เราต้องกวนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้เขาติดกระทะ อย่าหยุดเพราะถ้าหยุดแล้วเนี่ยมันจะไหม้ค่ะ มันจะติดก้นกระทะแล้วมันจะไหม้ โอ้โห นี่ขนาดควีนโอกวนแป๊บเดียวนะคะ รู้สึกว่าเป็นการออกกำลังกายแขนเป็นการแบบเล่นกล้ามอย่างดีเลย <laughs> แม้เมื่อยเลยเนาะ อ๋อเนี่ยแบบมันต้องใช้แรงพอสมควรเลยนะคะทุกคนควีนโอรับรองเลยว่ามันจะอร่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นฝีมือของเราเองทำแบบครัวเรือนจริงๆ สีหน้าตาดูน่าทาน ชิมนิดนะแม่นะ แอบแม่ค่ะ แอบแม่ชิมขโมยนิดนึง อู้ร้อนร้อนร้อน อร่อยมาก เอาเป็นว่านี่ขนาดร้อนๆนะ แล้วคุณโอชิมไปแค่นิดเดียวเองอะ แอบแม่ค่ะ แอบแม่ อร่อยมาก โอ้โห หม้อใหญ่มากๆเลย แล้วก็หนักมาก แล้วก็ร้อนมากๆด้วยค่ะ นี่ควีนโอขอแบบว่าตั้งให้ทุกคนดูนะคะ ดูใกล้ๆ ไม่ใช่สับปะรดกวน ไม่ใช่ทุเรียนกวน แต่เป็นเงาะกวนนะคะ แล้วก็ สีเขาสวยมากๆเลย สีอย่างที่บอกแหละมันเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่อยากรู้รสชาติต้องลองชิมค่ะ เดี๋ยวควีนโอขอตักนิดนึงก่อนดีกว่านะคะ นี่เราเอาถ้วยมาชิม โห มันยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะทุกคน นี่ดูซิดูซิ เนื้อสัมผัสเขา texture เขามันคล้ายๆแบบว่าเป็นสับปะรดกวนเลยนะคะ เนี่ย โอ้โห อยากให้ทุกคนดู นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวควีนโอขอชิมให้ทุกคนดูก่อน ใช้ช้อนนะ นี่ ตักขึ้นมา อร่อยมาก อยากจะแบบว่า <laughs> ตักจ้วงตักจ้วงเลยอ่ะ จะบอกว่า รสชาติของเขานะคะ มันจะหวานแล้วมันก็มีอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียวมาก เพราะว่าเงาะเราหวานอยู่แล้ว แล้วก็มันจะมีเป็นสองส่วนนะคะ เงาะเขาจะเป็นแบบลื่นๆ แล้วก็ตอนที่เราปอกอะค่ะ มันมีเป็นชิ้นๆ แล้วก็มีตรงที่เป็นแบบพอเรากวนมันก็จะเป็นเนื้อผสมเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีสองส่วน ส่วนที่เป็นเนื้อเนียนละเอียดกับส่วนที่เป็นชิ้น เวลาที่เราทานไปแล้วเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกว่า มันได้ความหนึบอะ ตรงที่มันเป็นชิ้นเนื้อค่ะของเงาะเนี่ยมันหนึบมาก มันหนึบหนึบเหนียวเหนียวคล้ายๆกินเยลลี่เลยอะค่ะ ซึ่ง เราสามารถกินได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นของหวานจากธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาล เนี่ยคุณรู้ไหมคะว่าถ้วยเล็กๆแค่นี้ค่ะ กว่าจะได้มาเนี่ยมูลค่าของเงาะเนี่ยค่ะ มันต้องใช้ไปกี่ตะกร้า กว่าจะได้สักหม้อหนึ่งนะมันก็ใช้เงาะเยอะเหมือนกันนะคะ แต่อย่างน้อยๆอะค่ะ ที่บ้านของเพื่อนควีนโอนะคะ เขาก็ทำแล้วก็ขายบริเวณเพื่อนบ้านแถวนี้ค่ะ ซึ่งนี่จะบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะคะ เราสามารถที่จะเอามาเป็นแพ็คแบบเป็นถุงๆแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ เพื่อนแพ็คไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวควีนโอจะเอากลับบ้านขอทั้งหมดนี้เลยนะ 1 2 3 4 5 6 ถุงเนี่ยค่ะ ก็ อร่อยมากๆนะคะ นี่เลย คุณสามารถที่จะ ขายได้นะคะ 200 กรัม 500 กรัม หรือ 1 กิโล คุณอาจจะแปะโลโก้สินค้าของคุณก็ได้ มันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของเงาะให้ราคาสูงมากขึ้น ยังไงก็ลองนำไอเดียนี้ไปลองใช้ปรับกับธุรกิจของคุณ หรือว่าอาจจะไม่ได้ลองปรับกับธุรกิจคุณไม่ได้มีเงาะเยอะก็จริง คุณอาจจะอยากลองทานเงาะกวนดูก็ได้ ซื้อเงาะมาสัก 4-5 กิโล แล้วลองเอาไปกวนเองที่บ้าน ใช้กระทะเล็กๆ ตะหลิวเล็กๆนะคะ แล้วใครได้ผลยังไง อย่าลืมทักหรือว่าบอกควีนโอด้วยนะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ควีนโอเอามาฝากทุกคนค่ะ เพราะควีนโอจะเอาผลไม้อร่อยๆ เอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชาวสวนมาฝากทุกคนค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวควีนโอขอตัวไปทานเงาะกวน ทานทั้งหม้อ ทานทั้งหมดนี่เลย โอ้ยรัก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 นะคะ นี่ค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมาก